สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในช่วง หุ้นดีเพื่อนขอนะครับผมก็ มีเพื่อนขอมานะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ ก็เป็นหุ้นEASTWนะครับผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกไหมนะครับผมก็ถ้าแปลตรงๆภาษาตามภาษา อังกฤษนั่นก็คือ น้ำทางทิศตะวันออกนั่นเองนะครับผม <laughs> นะ คือ ธุรกิจของเขาเนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม ทรัพยากรนะครับผม ก็คือสาธารณูปโภคเนี่ยลิ้นพันอีกสาธารณูปโภคนะครับผมเกี่ยวกับกิจการประปานะครับผม ท่อส่งน้ำ อะไรพวกนี้ครับผมประมาณนี้นะครับผม <laughs> สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยว คือ รายการเราเนี่ยยังไม่เคยเข้ามาดูเลยนะครับผมแต่ผมก็เห็นผ่านหูผ่านตาอยู่แล้วแต่ผมยังไม่เคยเข้ามาดูเนาะสำหรับหุ้นตัวนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ โปรไฟล์ของเขาสักหน่อยนะครับผมปันผลดีนะครับผม 7.78 นะครับผม คือ Price Book Value ก็อยู่ที่ 0.80 นะครับผมPE ตอนนี้อยู่ที่ 11.05 นะครับผมน่าสนใจนะครับผม Market Cap นี่เล็กเล็กไปหน่อยนะครับผม Earning per share อยู่ที่ 0.38 นะครับผม มี1โบกนะครับผมให้ คำแนะนำนะครับผมก็คือ outperform market มองว่าแข็งแกร่งกว่าตลาดเลยนะครับผมวันที่30เดือน12เนาะให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่10บาท20ตังค์โอ้ ตอนนี้ราคา5บาท40ต้องบอกว่า โอ้ย เกือบ 100% เลยนะ ถ้ามันขึ้นไปตามที่โบก KS เนี่ยเขาประมาณการนะครับผมมองว่า outperform market เนี่ย โอ้ต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้นี่น่าสนใจแล้วนะครับผม ก็ จะเห็นได้ว่าหุ้นของเขาเนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตั้งแต่แถวๆ10บาทเลยนะครับผม ไม่ว่าคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร่วงมาด้วยสาเหตุใดนะครับผมคือผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาตามหุ้นตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่เราเข้ามาดูกันในรายการนี้เนาะ ก็พอดีมีเพื่อนขอมานะครับผม ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วแหละนะครับผมที่ KS เนี่ยให้ราคาเป้าหมายตั้ง10บาท20ตังค์นะครับผม วันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการสะสมราคากันที่5บาท40เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถึง2,500,000 กว่าวอลุ่ม นะครับผม นะครับเดี๋ยวไปดูที่ กราฟกันเลยดีกว่านะครับผม ในดูภาพใหญ่ดิ มันลงบอกว่าลงมาเยอะนะครับผม ใน time frame มันนะครับผม MACD เนี่ยเหมือนกำลังจะตัดเส้นสัญญาณแล้วนะครับผม ถอยลงมาดิ ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ลองตีเส้นฟิโบเลยนะครับผม ตีอัดขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับผม แนวรับบริเวณ 78.6% ของเส้นฟิโบเนี่ยแถวๆ4บาท80ตังค์เนี่ย สามารถรับอยู่นะครับผม ให้เป็นสีแดงไป แนวต้านใหญ่ๆนะครับผมก็อยู่แถวๆ 7.16 นะครับผมแถวๆ 61.8% นะครับผม ของเส้นฟิโบเนาะ ให้เป็นสีเขียวไป เราเริ่มมองจากภาพกว้างๆภาพใหญ่ๆใน time frame มันก่อนนะครับผม นี่คือแนวต้านแรกของเขานะครับผม แนวต้านต่อไป แถวๆ 50% ของเส้นฟิโบนะครับผมแถวๆ8บาท78ตังค์นะครับผม แล้วก็10บาท48ตังค์เนาะ โบกก็ให้10บาท20ตังค์นะครับผม เดี๋ยวปรับราคาสักหน่อยนะครับผม10บาท50ไอตัวนี้8บาท80ตังค์นะครับผม โอเค อันนี้7บาท16ได้อยู่นะครับผม ก็ให้แนวต้านใหญ่ๆนะครับผมไว้ประมาณนี้นะครับผม7บาท16ตังค์8บาท80แล้วก็10บาท50ตังค์นะครับผมใน time frame มันนะครับผม สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับผม ก็คือ ปันผลดีนะครับผมตอนนี้เราเทรดต่ำ book ด้วยนะครับผมเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผม โบเขาก็ให้ target price ตั้ง10บาท20ตังค์เนาะ แต่ที่จริงเนี่ยขึ้นมาแถวๆ7บาท16ตังค์เนี่ยสำหรับคนเล่นสั้นอย่างผมนะอันนี้ต้องย้ำก่อนนะครับผม ผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็เยอะแล้วนะ มันก็เยอะแล้วนะครับ สำหรับราคา5บาท40ตังค์เนี่ยขึ้นมาเกือบ2บาทเนี่ยมันก็หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะ หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ใน time frame มันเนี่ย RSI เขาก็ยก low ด้วยนะครับผมเหมือนกำลังจะทำ bullish divergence นะครับราคาร่วงลงมา เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยเนี่ย ราคาเขาเนี่ยร่วงลงมานะครับผม เนี่ยRSI เนี่ยกำลังยก low ขึ้นนะครับ เนี่ย นี่คือ bullish divergence นะครับผม น่าสนใจนะครับผม สำหรับEASTW นะครับผม EASTW เนี่ยน่าสนใจแล้วนะครับผม อันนี้คือภาพใหญ่ๆนะครับ MACD ก็เหมือนจะตัดเส้น signal ด้วยนะครับผม โอเคขยับมาที่ Time Frame Day นะครับ ซูมเข้ามาซูมเข้ามานะครับผม โอเค แนวรับใน Time Frame มันนะครับหลังจากที่ตีเส้น Fibo เนี่ย4บาท80ใช่ไหม พอเข้ามาใน Time Frame Day นะครับผม detail มันเยอะขึ้นนะครับผมเราก็จะเห็นว่า low ที่เขาเคยทำเนี่ย4บาท90ตังค์นะครับผม เราก็ขยับขึ้นไป4บาท90นะครับผม แล้วแนวต้านเนี่ย แนวต้านแนวต้านแนวต้าน โอเค อันนี้คือมองจากสายตาเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาปรับ รายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ 5.60 บาทนะครับ 5.60 บาท 6.20 บาท เดี๋ยวนะครับ ขอปรับรายละเอียดสักหน่อย 7.25 บาท โอเคนะครับผม อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง โอเค เข้ามาดู กรอบ แคบๆนะครับผมเนาะ เราให้จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ 4.90 บาทเลยนะครับผม ถ้าลงมาถึง 4.90 บาทนะครับผม ก็ต้องบอกว่านะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้นี่ทำโลใหม่อีกแน่ๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะให้จุดตัดขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ 4.90 บาทเลยนะครับผมเนาะ แต่ในกรณีที่เขาไปต่อนะครับผมก็ 5.60 บาทนะครับผมแนวต้านแรกเนี่ยต้องทะลุให้ได้นะครับผม มีนัยยะนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ขึ้นมายืนในกรอบขึ้นมายืนบน 5.60 บาทให้ได้นะครับผมแนวต้านต่อไปก็อยู่ที่ 6.20 บาทเนาะแล้วก็แนวต้านต่อไปก็มองที่ 7.25 บาทเลยนะครับผมเพราะว่าเขามีการเปิดแก็บจริงไหมบริเวณนี้นะครับ ไม่ช้าก็เร็วเขาต้องขึ้นไปปิดแก็บแน่นอนนะครับผมสำหรับ EASTW นะครับผม นะครับ น่าสนใจนะครับผมคือธุรกิจของเขาเนี่ยมันเป็น สิ่งที่จำเป็นนะครับผมเนาะ สาธารณูปโภคเนี่ย มันมีความจำเป็นอยู่แล้วนะครับผม คือ มันเป็นธุรกิจ ที่แบบมันค่อนข้างที่จะยั่งยืนนะครับผมเนาะ คิดว่าน่าจะไปได้นะครับผมอย่างโบ KS ก็ให้ target price ตั้ง 10 บาท 20 ตังค์เลยเนาะอันนี้เราเล่นสั้นๆนะครับผมก็ take profit อยู่ที่6บาท20เนาะแล้วก็7บาท25อันนี้เรามาช้าไปนะครับผม5บาท60เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราห่ออยู่แถวๆนี้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะ5บาท60เนี่ยก็น่าจะแบ่งออกได้แล้วนะครับผม ทุนส่วนมากก็น่าจะมากองแถวๆนี้กันนะครับผม สำหรับ EASTW เนาะ ก็ แถวๆนี้ก็ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับผมที่สำคัญนะครับผม Price Book Value เขาอยู่ที่ 0.80 นะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม คือเราเทรดต่ำบุ๊กอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ก็เก็บกินปันผลได้นะครับผมปันผลเขาตั้ง7 จุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอสวิตช์มาดูนะครับผม 7.78 นะครับผม เอาสินะครับผมมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับผม ปันผลถือกินปันผลก็ได้นะครับผมในราคานี้ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับผมเนาะเพราะว่ามัน Price Book Value อยู่ที่ 0.80 นะครับผม PE ก็ 11 เท่านะครับผมปันผลดีอีกนะครับผมน่าสนใจนะครับหุ้นตัวนี้ผมก็เห็นผ่านหูผ่านตาแต่ผมไม่เคยเข้ามาสักทีนะครับผมเนาะ เดี๋ยวลองกาง volume by price ดูนะครับผม เนี่ย พอกาง volume by price ก็จะเห็นว่าราคาสะสมของเขาเนี่ยอยู่ที่ 10 บาท 30 แล้วก็9บาท 76 ตังค์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ก็ KS ก็ให้ราคาเป้าหมายแถวๆ10 บาท 20 ตังค์ก็ประมาณนี้พอดีนะครับผม ตรงนี้เลย นี่10 บาท 20 ตังค์ นะครับผม แล้วก็ ถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นของเขาจริงๆเราก็แบ่งมาก็ได้นะครับผม ก็ คือถ้าใครห่อบริเวณเนี้ยนะครับผมขึ้นมาได้เนาะเขาผ่านจุด oversold ขึ้นมาแล้วมีการห่อเสร็จปุ๊บนะครับผม อันนี้ออกสัก 15% นะครับผม6บาท20 15% นะครับผม7บาท25อีกสัก 20% นะครับผมเหลือ 50% นะครับผม คือเขาจะ กลับตัวตั้งแต่6บาท20เลยนะเพราะว่าเส้น EMA 200เนี่ยกำลังจะเข้ามา support ราคา6บาท20เนาะ ถ้าเขาทะลุ6บาท20ตังค์ขึ้นไปได้ก็มองกลับตัวนะครับผมอาจจะถือมาสัก 50% นะครับรอมาวัดแถวๆ10บาท20ตังค์ก็ได้นะครับผมเนาะ คือบางคนอาจจะไม่อยากขายก็ถือกินปันผลได้เลยนะครับผมราคาแถวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าราคาสะสมส่วนมากก็อยู่ในแถว10บาท30ตังค์แล้วก็9บาท9บาทกว่าๆนะครับผมอย่างที่เราเปิด volume by price มาสักครู่ เนี่ย9บาท76ตังค์แล้วก็10บาท30ตังค์เนาะ ราคาที่มีการสะสมค่อนข้างมากนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าทุนอยู่โซนนี้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเยอะครับก็ถือชิวกินปันผลไปนะครับผมหรืออาจจะเล่นสั้นก็แบ่งไม้ตามนี้เลย5บาท60 6บาท20 7บาท25นะครับผม ชิวๆนะครับผมหุ้นตัวนี้นะครับ สวยงาม ผมเข้ามาดูก็เริ่มชอบแล้วแหละนะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะโอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้นำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผม นำหุ้นมาเปิดกราฟแชร์ความคิดแชร์ไอเดียกันก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมก็จะนำหุ้นตัวนั้นมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆเนาะ เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ